เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ สิบห้า กันแล้วนะครับสำหรับศึกอเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล นะครับ ตอนนี้ทีมที่น่าจะเป็นเบอร์ต้นๆในการลุ้นแชมป์และลุ้น เอ็ม วี พี เปลี่ยนมืออีกแล้วนะครับ พวกเขาเป็นที่น่าเกรงขามอย่างมาก ดัลลัส Cowboys คือทีมทีมนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะกันนะครับว่าทำไมถึงสุดยอดไปเลยขนาดนี้ พร้อมด้วยพรีวิวความพร้อมของเกมสัปดาห์ที่ สิบห้า รอคุณอยู่ ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวช่องเข้าสู่ Tocktum Pansit Talk ที่จะพาคุณไปเจาะเกาะอกกับเรื่องกีฬามากมายและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ใหญ่ inside offside หรือ ringside เพราะทุกเรื่องมีมุมคิดทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เรามาเปิดหูและดูด้วยใจไปพร้อมกันนะครับ คุณอยู่กับผมครับ Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นหู ดูแลคุณเองครับ พี่สุเมธสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับตั้ม
โอ้โห ใส่เสื้อ Cowboys อีกแล้ว เสื้อเยอะเหรอฮะ ตอนนี้เนี่ย
นี่ ก็โอเคนะที่ต้องใส่ให้กับ
เออ
Cowboys เขาบ้าง เรายังไม่ได้พูดถึง Cowboys เลยนะ
อ๋อ
ในตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมาเนี่ย
ใช่
ยังไม่ได้พูดแบบเต็มๆ
ครับ
เฉียวไปก็เฉียวมา เฉียวไปก็เฉียวมา
อืม สัปดาห์นี้นะครับผมมีหลายเรื่องหลายราวที่น่าสนใจมากๆนะครับ
ครับ
แต่ก่อนอื่นคงจะต้องไปจัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดกันก่อนนะครับ กับช่วงพิเศษช่วงสำคัญที่มาในวันนี้เป็นครั้งแรกของรายการเราฤดูกาลนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ
ต๊อกตั้ม in number ครับ
Tocktum in Number นะครับ ไม่หายไปไหนแน่ๆนะครับ เราจะเริ่มต้นกันด้วยเลขนี้นะครับ เลขสี่ครับ ไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับ เลขสี่ที่ว่านี่นะครับพี่สุเมธครับ มันมาจากการปิดเกมที่โคตรเร้าใจที่สุดในสัปดาห์ที่
ครับ
สิบสี่ เลยครับ ไม่มีใครเกินไอ้ play นี้แน่นอนนะครับ ต่อให้ play ของ เค ซี ที่ไม่ได้แต้ม ก็ไม่เร้าใจเท่านี้นะครับ
<laughs>
มันเป็นการปิด play ของ Tylan Wallace นะครับ ตัววิ่งย้อนของทางด้าน อ่า Ravens นะครับ เขาวิ่งย้อนลูก punt ระยะเนี่ย เจ็ดสิบหก หลานะครับ พา Ravens เนี่ย เอาชนะทางด้าน Rams ไปได้ในช่วงต่อเวลานะครับ สามสิบเจ็ดต่อสามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นของแปลกทีเดียวนะครับ เพราะว่านี่เนี่ยเป็นการวิ่งย้อนลูก punt ในช่วงต่อเวลาเป็นครั้งที่สี่ในประวัติศาสตร์เท่านั้นเองนะครับ แต่ดันทะลึ่งเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ครั้งที่สองแล้วล่ะครับ ครั้งแรกย้อนกลับไปนะครับ ถ้าเกิดจำกันได้ครับ ในเกมที่พลิกล็อกเหลือเกินนะครับ เกมที่ Jets สามารถน็อกใส่ Bills ได้เนี่ย เราได้เห็นมาแล้วนะครับ วิ่งย้อน punt หกสิบห้า หลา จากทางด้านของซาเวียร์กิฟสันนะครับ
ส่วนอีกสองคนที่ตั้มพูดถึงก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นก็คือเป็นทาง แพทริก พีเตอร์สัน ในปี สองพันสิบเอ็ด
ครับ
นะครับ ที่เกมเจอกับ Rams แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เป็นทาง Chiefs ที่ทีมพิเศษก็คือทาง เทมริก แวนโอเวอร์ วิ่งย้อนใส่ทาง Chargers ในปี หนึ่งพันเก้ ร้อยเก้าสิบห้า นั่นก็คือทั้ง สี่ คนที่สามารถทำได้
ตัวเลขต่อไปนะครับ ย้อนรอยคณิตศาสตร์กันหน่อยนะครับ อย่าไปเชื่อมากครับ เพราะว่าตัวเลขของเราใน อี พี นี้คือ หนึ่ง มากกว่า สี่ ครับ เพราะว่า หนึ่งเดียวคนนี้มันคือ
อืม
ไทริก ฮิล ครับพี่สุเมธครับ ว่ากันว่าถ้า เอ็ม วี พี ในปีนี้เนี่ยห้ามแจกให้ quarterback เขาคือเต็งหนึ่งครับ ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะ แต่ด้วยฟอร์มหลังจากผ่านไป สิบสี่ สัปดาห์แล้วนะครับ ระยะที่เขารับบอลสะสมไปแล้วของทางด้าน ไทริก ฮิล เนี่ยมันมากถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หลานะครับ เปลี่ยนเป็น สิบสอง ทัชดาวน์ และตัวเลขตรงนี้เองนี่นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หลากับ สิบสอง ทัชดาวน์ ถือว่ามากกว่าทีมร่วมลีกเนี่ยถึง สี่ ทีมด้วยกันครับพี่สุเมธครับ
ครับ ก็คือที่พูดถึง สี่ ทีมเนี่ยก็จะมี Cardinals นะครับ มี Giants มี Jets แล้วก็ Falcons
อือหือ
โอกาสที่จะได้ เอ็ม วี พี ถ้าไม่ใช่เป็น quarterback ก็ถือว่ามี เพียงแต่ตอนนี้มันมีข่าวที่ล่าสุดออกมาเนี่ย Tyreek Hill ตอนนี้เจ็บนะ
ไอ้ยา
เราหวังว่าเขาจะไม่เจ็บเยอะจนลงไม่ได้
ครับ
เพราะถ้าลงไม่ได้เนี่ย
อืม
โอกาสจะทำสถิติเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะลดน้อยลง เพราะก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยก็ประกาศว่าปีเนี้ยจะเอาประมาณ
อืมสองพัน
สองพัน หลาให้ได้
โอ้โห ไอ้บ้า <laughs>
<laughs>
ตัวเลขสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ นั่นก็คือ สามสิบ เต็ม สามสิบ ครับ <chuckles> งงเลย สามสิบ เต็ม สามสิบ คือเลขอะไร แล้วชื่อนี้ก็เชื่อว่าคงจะไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่นะครับ เพราะเราจะปิดท้ายกันด้วยดาวเตะตีนระเบิดคนใหม่ที่ Dallas Cowboys ไม่รู้ไปหามาจากไหนนะครับ เขาเป็นรุกกี้วัย ยี่สิบแปด ปีนะครับ ชื่อดูแปลกๆนะครับ เพราะถ้าเกิดผมกวาดสายตาไปเนี่ย ผมจะอ่านว่า แบรนดอน อูเบล แต่ไม่ใช่ครับ เขาอ่านว่า แบรนดอน อาบรี นะครับ เป็นตัวเตะรุกกี้ของ ดัลลัส ปีนี้ฟอร์มระเบิดระเบ้อมาก ดัลลัส เหมือนถูกหวยเลยนะครับ เพราะได้เตะ field goal ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบ ครั้ง แล้วก็เตะเข้าทั้งหมด สามสิบ ครั้ง โหบ้าไปแล้วนะครับ ถือว่าเป็นสถิติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ลีกเลยครับพี่สุเมธ
ก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยนี่คือตำแหน่งหนึ่งซึ่งคาวบอยวิตก เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยจุดอ่อนคาวบอยส่วนหนึ่งก็คือตัวเตะแย่
อืม อืม
แต่อยู่ๆเนี่ยไปได้เอ่อเออร์บรีมาเหมือนกับเป็นการซื้อหวยแล้วถูกเบอร์ คือซื้อแล้วเอ้ยโชคดีไว้ได้รางวัลใหญ่
ครับ
กลายเป็นตัวเตะแบบชั้นยอด
อืม
คือตะกี้ตั้มพูดถึงว่าคนที่ไม่ใช่เป็น quarterback แล้วจะมีลุ้น เอ็ม วี พี เนี่ยนอกเหนือจากไม่ว่าจะเป็น
อืม
ซี เอ็ม ซี ไม่ว่าจะเป็น Tyreek Hill อีกคนหนึ่งเนี่ยที่เขาพูดถึงว่าเฮ้ยถ้าจะมีโอกาสได้ เอ็ม วี พี ก็จะหมอเนี่ยแหละ มีโอกาสเพราะว่าทำสถิติที่มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆในการที่จะเตะลูก
ครับ อืม
field goal เข้าไปถึง สามสิบ ครั้งโดยที่เป็นการเตะปีแรกเท่านั้นเองเป็น rookie
ครับ ใช่และที่สำคัญเนี่ยเตะไกลด้วยนะครับ เพราะว่าในเกมที่ผ่านมาที่ชนะ Eagles ไปเนี่ย แกเตะ ห้าสิบเก้า
อืม
หลากับ หกสิบ หลาด้วยนะ บ้าไปแล้วนะครับ
ครับ
เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์เลยที่เตะระยะตั้งแต่ ห้าสิบเก้า หลาขึ้นไปเข้ามากกว่า หนึ่ง ลูกในเกมเดียว และนี่ก็คือทั้งหมดของ
Tocktum in Number ครับ
เอาละครับพี่สุเมธครับเราเดินทางมาถึงช่วงนี้กันแล้วนะครับมีบางคนเขาเม้นต์มาแบบนี้เลยนะเขาบอกว่าทำสองทำสองทีมเลยเถอะครับทั้ง
ครับ อ่า
เค ซี ด้วยแล้วก็ Dallas ด้วยเพราะเขาบอกว่าผมเนี่ยไปแกล้งพี่สุเมธทีมฟอร์มดีขนาดนี้ไม่ยอมให้พี่สุเมธพูดสักทีเดี๋ยวพี่สุเมธจะอกแตกตาย
ครับ หือ โอ้โฮ
<laughs> นะครับผมอ้าว
ไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง <chuckles>
พี่สุเมธไหนๆมันเป็นเรื่องของการเอ่อมันเป็นเรื่องของการพรีวิวด้วยนะครับในสัปดาห์นี้คู่เอกแน่นอนนะครับที่เราจะพูดถึงกันนั่นก็คือ
ครับ
Cowboys กับ Bills นะครับ
คือ Cowboys เองเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วที่ชนะ Eagles ก็เลยทำให้มีผลงานชนะ สิบ แพ้ สาม เท่ากับ Eagles แต่ว่าผลงานในกลุ่มดีกว่า ก็เลยทำให้ Cowboys ตอนเนี้ยขึ้นนำกลุ่มชั่วคราว
ครับ
ก็คือในกลุ่มของ
อืม
เอ็น เอฟ ซี ตะวันออก ฟอร์มการเล่นของ Cowboys ปีนี้ต้องถือว่ามาฟอร์มแบบแรงมาก เนื่องจากว่าชนะมา ห้า นัดติด ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดในตอนนี้ของทุกทีมใน เอ็น เอฟ แอล คือไม่มีทีมไหนละที่ตอนนี้ชนะ ห้า นัดติดเท่า Cowboys
ครับ
โดยที่ใน ห้า เกมที่ Cowboys ชนะติดมาเนี่ย
อืม
ทำแต้มรวม สองร้อยหนึ่ง แต้ม เฉลี่ยต่อเกมคือ สี่สิบจุดสอง แต้มต่อเกม แล้วเสียเพียงแค่
ครับ
แปดสิบห้า แต้มในช่วง ห้าเกมเฉลี่ยต่อเกมเสียเพียงแค่
อือฮึ
สิบเจ็ด แต้ม เราจะเห็นเลยนะว่า โอ้โห ทีมรุกก็ทำแต้มระเบิดระเบ้อเลย เกมรับก็ค่อนข้างจะเหนียว ยอมเสียแต้มแบบชนิดที่ไม่เกิน ยี่สิบ แต้มต่อเกม ทีมบุกทีมรับปีนี้ก็สมดุลมาก ทีมบุกคาวบอยอันดับที่สี่ ทีมรับอันดับที่สาม คือฟอร์มแบบนี้เขาบอกว่า
อื้อฮือ
อืม มันเป็นฟอร์มที่น่าจะเรียกว่าเป็นฟอร์มชิงซูเปอร์โบว์ได้เลย
สำหรับ Dallas Cowboys เองเนี่ยในช่วงหลังก็ดูจะปราบทีมที่เป็นที่ยอมรับนับถือว่าเฮ้ยฟอร์มดีนะมีผลงานเป็นทีมที่แกร่งเป็นทีมที่แข็งอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในการที่ปราบเอาชนะฟิลาเดลเฟียมาได้นะครับ Seattle อาจจะพอพูดได้อย่างน้อยก็เป็นทีมที่ชนะมากกว่าแพ้สองเกมนี้สร้างความมั่นใจหรือว่าทำให้แฟนๆน่าจะพอเชื่อ
อืม
Dallas ได้หรือไม่ครับกับราคาที่ถูกหั่นขึ้นไปกับ Power Ranking ที่ถูกดันขึ้นไปว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะลุ้น Super Bowl แล้ว
ถ้าเกิดมีการจัด Power Ranking เนี่ย Cowboys ตอนนี้ถูกขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่สามแล้วนะ เป็นรองเพียงแค่ทีม
ครับ
Niners แล้วก็เป็นรองเพียงแค่
อืม
Ravens นั่นก็หมายถึงว่าถ้ามองเฉพาะแค่ในสายของ
ครับ
เอ็น เอฟ ซี เนี่ย Cowboys เป็นรองแค่ forty-niners Dak Prescott เองถึงแม้จะมีผลงาน อ่า ตอนนี้อาจจะกลายเป็นเต็งหนึ่ง เอ็ม วี พี ไปแล้วก็ตาม แต่คนก็ยังมีคำถามเป็นคำถามโตๆว่า
ครับ
เฮ้ย แล้วถ้าเขาไปเล่นใน Play-off แล้วเนี่ย Dak ยังเป็น Dak คนเดิมไหม Dak ยังเป็น
อืม
Dak ที่เล่นผิดพลาด Dak เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ย ยังมีข้อที่ยังไม่ลงตัว
อืม
ยังมีเหวอเหวอ ยังมีอะไรหรือเปล่า ซึ่งเหล่านี้มันเป็นข้อพิสูจน์ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนที่จะเข้า Play-off มันจะมีตัววัดเป็นตัวพิสูจน์ว่าปีนี้คาวบอยของจริงไหม คาวบอยจะไปได้ไกลไหม
ครับ
ให้ดูตั้งแต่เกมของ Eagles ก็คือในสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
เพราะตอนนั้นเนี่ย Eagles เป็นทีมอันดับหนึ่งใน เอ็น เอฟ ซี เลยนะ
อือฮึ
หลังจากนั้น
อือฮึ
ในเกมถัดไปที่เรากำลังจะพูดต่อไปคือเจอกับ Buffalo Bills อันนี้ก็ถือว่าเป็นทีมระดับ
โอ้โฮ
Play-off แม้ว่าฟอร์มอาจจะยังไม่
ครับ
เปรี้ยงปร้างในปีนี้เท่าที่ควร แต่ก็ยังเป็นทีมที่หัวน่ากลัว
อือฮึ
หลังจากนั้นยังต้องเจอ Miami Dolphins
อือฮึ
ก็ถือว่าเจอทีมโหดๆทั้งนั้น
อือฮึ
แล้วก็ปิด เจอกับทางทีมวอชิงตัน ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ยาก นั่นก็หมายถึงว่าเกมที่คาวบอยจะต้องเจอหนักๆเนี่ย
ครับ
อ๋อทีมหนึ่งที่พี่ลืมแล้วก็ข้ามไป นอกเหนือจากเกมที่เจอ Buffalo Bills ในสัปดาห์นี้แล้ว เกมที่จะต้องเจอกับ
ครับ
Miami แล้วยังมีอีกหนึ่งทีม
Dolphins
ก็คือจะต้องเจอกับ
ครับ
Lions ด้วย
ถ้าเอาชัด ๆ เลยนะครับ เริ่มต้นจากจุดอ่อนที่พี่สุเมธเห็นในปีที่แล้ว
ครับ
มันคืออะไร และมันถูกแก้ไขแล้วหรือยังสำหรับ Dallas ในปีนี้ครับ
คือจุดอ่อนคาวบอยตั้งแต่เริ่มเปิดฤดูกาลหรือแม้กระทั่งฤดูกาลที่แล้วที่เห็นอย่างก็คือว่าการเล่นในเขต Red Zone เนี่ยยังไม่เฉียบคมพอ
อืม
แต่
ครับ
พอ เริ่มตั้งแต่ในสัปดาห์ที่หกที่เจ็ดเป็นต้นมาเนี่ย คาวบอยเริ่มปรับ คือตอนต้นฤดูกาลเนี่ยคาวบอยโดนประมาทว่าเป็นทีมที่เน้นแต่วิ่ง
เออ
ซึ่งก็ไม่ได้ว่าวิ่งเก่งเลยมากมายนะ แต่ว่าวิ่งเป็นหลักขว้างนิดเดียวและในช่วงประมาณ
ครับ
สี่ห้า เกมแรกเนี่ยคาวบอย เอ่อ สถิติเรื่องการขว้างยังไม่ค่อยดี ไอ้คำวิจารณ์เหล่านี้ ไม่รู้ว่า ไมค์แมคคาที่ซึ่งแน่นอนเนี่ยยังไงก็แล้วแต่คงต้องได้รับ feedback ตรงนี้มาบ้าง เริ่มมีการปรับนะในช่วงตั้งแต่ประมาณสักช่วงสัปดาห์ที่ห้าที่หกเป็นต้นมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยคาวบอยเริ่มกล้าที่จะขว้างมากขึ้น
อืม
เริ่มให้ปีกเนี่ยมีโอกาส และคาวบอยเองเนี่ยเป็นทีมที่ไม่ใช่ว่ามีปีกที่กระจอกนะปีกระดับ
ครับ
ชั้นดีเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นซีดีแลม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบรดดี้คุกอายุอาจจะเยอะหน่อยแต่ว่ายังมี
ครับ
speed ความเร็วสูง ยังมีไมเคิลกัลลับ
ครับ
แล้วก็ยังมีเทอร์ปิน
อืม
คืออาวุธในเรื่องของตำแหน่งปีกเนี่ยถือว่าเยอะ แล้วแม้กระทั่งอย่างไม่ว่าจะเป็นทางโทนี่พอลลาร์ดซึ่งเป็นตัววิ่งเนี่ยก็หลบมารับบอลสั้นๆ แล้วทำได้ดี ก็เลยทำให้คาวบอยเนี่ยเริ่มมีเกมรุกในการขว้างเนี่ยดูดีขึ้น คล้ายๆกับที่ทาง ไนเนอร์สมีก็คือมีทั้งตัววิ่งที่วิ่งได้ดี รับบอลได้แล้วยังมีปีกตัวหลัก แล้วอีกคนหนึ่งที่น่าจับตาดูก็คือเจคเฟอร์กูสันซึ่งเป็นปีกใน คนนี้ถือว่าพัฒนาได้เร็วนะ
ครับ
จากปีที่แล้วเนี่ยเป็นผู้เล่นปีแรกเนี่ยพอปีนี้ขึ้นมาเป็นตัวจริงทำหน้าที่ได้ดี
อืม
ในช่วงสี่ห้าเกมหลังเนี่ยกลายเป็นตัวหลักในการที่รับบอลระยะสั้นๆได้ ทำให้ศักยภาพในเกมรุกคาวบอยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกตัวเล่นที่หลากหลายในเกมรุก
ครับ
ส่วนเกมรับคาวบอยแน่นอนเนี่ยแบกทีมมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้ว ตัวหลักก็คืออย่างไมเคิลพาร์สันก็ยังเล่นได้ดี
อืม ผมอยากจะถามพี่สุเมธว่า ไอ้ที่มันยกระดับขึ้นมาของ Dallas Cowboys จากปีที่แล้วนะครับ ด้วยเหตุผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่พี่สุเมธพูดไปเนี่ย มันทำให้ศักยภาพเนี่ยมันสูงพอหรือเปล่าพี่สุเมธ มันสูงพอสำหรับการที่มี quarterback ซึ่งพูดไม่รู้ ไม่รู้จะพูดได้ไหมว่ามันเก่งหรือไม่เก่งอะนะ ไอ้ Dak Prescott เนี่ยนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมามันไม่พอสำหรับรอบลึกๆการที่จะไป Super Bowl ได้ ปีนี้ Cowboys ที่ต้องแบก Dak เอาไว้อะ <laughs> มัน มัน
<laughs>
มันโอเคไหม ถ้าเกิดว่าแฟนๆของ Cowboys อยากจะกลับมาผงาดฟ้าให้ได้เต็มที่แล้วพี่สุเมธ
คือถ้าเรามองถึงตัวเลขสถิติ ดูจากผลงานผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง
อืม
quarterback ตำแหน่งตัววิ่งตำแหน่งต่างคือตรงส่วนเนี้ยมันโอเค แต่สิ่งที่มันจะเป็นตัวตัดสินเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ความสามารถอย่างเดียว อีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดที่ใหญ่มากก็คือในเรื่องของจิตใจ
อืม
คือถ้าเกิดสมมุติว่ายังเป็นลักษณะที่เจอเกมใหญ่แล้วยังรู้สึกเหมือนกับเกร็งยังมีข้อผิดพลาด
อืม
ซึ่งคาวบอยเนี่ยก่อนหน้านี้ที่พี่พูดไปว่าคาวบอยเนี่ยโอเคอาจจะเล่นในเขต red zone ได้ไม่ดีนัก แต่จุดหนึ่งที่เป็นจุดใหญ่ที่จะต้องแก้ไขโดยเร่งด่วนของคาวบอยก็คือจะต้องพยายามอย่าเสียโทษเยอะ
ครับ
เพราะที่ผ่านมาคาวบอยเป็นโทษเอ่อเป็นทีมที่เสียโทษเนี่ยมากที่สุดในลีกเลยนะ
อืม ครับ
ผ่านมาทั้งหมดสิบสี่
อืม
สัปดาห์เนี่ยเสียโทษไปแล้วทั้งหมดถึง เก้าสิบเจ็ด ครั้งเยอะสุดลีก ซึ่งไอการเสียโทษเนี่ยเราพูดมาตลอดอยู่แล้วว่ามันเป็นตัวที่เหมือนกับว่าทำให้เกมรุกเนี่ยสะดุด ซึ่งตรงเนี้ยถ้าคาวบอยยังแก้ไม่ได้นะ
ครับ
มันก็จะเป็นปัญหาอีกจุดหนึ่งเหมือนกัน นอกเหนือจากจิตใจของผู้เล่นที่จะต้องพยายามเล่นให้มีสติแล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้แล้วเนี่ยอย่าเสียโทษบ่อย
อืม ครับ อืม นะครับผม ก็ถือว่าดูแล้วมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี ผมอยากเชียร์ทีมนี้มากเลยพี่สุเมธ เพราะว่าผมรู้จักผมก็ ผมก็เอาจริงๆนะ ผม ตอนที่ผมดูอเมริกันฟุตบอลใหม่ๆ ผมก็ ผมก็เชียร์พวกเขาแหละ
อืม
ผมก็ชอบ Aikman Smith นะครับ
อา
แล้วก็ปีกของเขาอะนะครับ
อา
ผมก็ชอบ แต่ว่าผมไม่ค่อยศรัทธา Dak เลยอะ
<chuckles> คืออย่างงี้
<laughs> คือแบบ
Dak ถ้าจะสามารถที่จะเรียกศรัทธาจากคนไม่ว่าจะ คือไม่ใช่เฉพาะแค่ในเมืองไทยนะ ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้าไม่ใช่คนที่เชียร์คาวบอยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะดูถูกจะค่อนข้างจะ
อืม
ชี้ว่า เฮ้ย Dak มึงไม่ได้ของจริงหรอก เพราะอะไร ตัวเลขสวยก็จริง
ครับ
แต่ว่าเวลาเจอเกมใหญ่มักจะแพ้
อืม
หรือ
ใช่
บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย มันเก่งเฉพาะทีมร่วมกลุ่มเหรอวะ ออกนอกกลุ่มไปทีไรก็แพ้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตรงเนี้ยมันจะต้องแสดงให้เห็นเป็นรูปธรรมก็คือว่าจะต้องพาทีมคาวบอยเนี่ยไปถึงรอบลึก
เออ
คือตอนนี้มาตรฐานของทีมคาวบอยเนี่ย
ครับ
การเข้าเพลย์ออฟเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องพิสดารแล้วนะ คือเข้ารอบเนี่ยต้องเข้านะ
อืม
ถ้าไม่เข้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องแบบผิดปกติแล้วล่ะ มันต้องเข้าละ แต่สิ่งที่เป็นเหมือนกับมาตรฐานที่คาวบอยต้องทำได้คือ
ครับ
ปีนี้ด้วยศักยภาพแบบนี้คาวบอยควรจะอย่างต่ำที่สุดเนี่ยต้องชิงแชมป์สาย คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะตั้ม คือว่า
อืม
คาวบอยเนี่ยพี่เชื่อว่าไอการที่นำกลุ่มตอนนี้อาจจะเป็นแค่ชั่วคราว เพราะอะไรเพราะว่าโปรแกรมของคาวบอยที่เหลือกับโปรแกรมที่เหลือของ
ครับ
Eagles เนี่ย Eagles ง่ายกว่าเยอะ
อา โอเค ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่
อืม
Eagles จะเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยสูง เพียงแต่ว่า Eagles จะเป็น seed สองหรือจะเป็น seed หนึ่งก็ต้องไปวัดผลงานกับทาง forty-niners
ครับ อืม นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจับสลับ เอ่อ เอาแบบนี้นะ
อืม
จับสลับกับทางด้านของ Eagles Dallas ก็จะไปเจอ Seed สี่ ซึ่งก็ไม่ยากอีกอะ
ใช่ ก็ คือ
Tampa Bay อย่างเงี้ย เออ
เจอ Tampa Bay หรือจะเจอ Saints หรือจะเจอ Falcons ซึ่งมันก็คือ สาม ทีมเนี้ย ทีมใดทีมหนึ่งแน่นอน
ครับ อืม
ซึ่งโอกาสจะผ่านเนี่ยพี่ว่าไม่ยาก
นะ นะครับผม โอ้โฮ น่าสนใจ น่าสนใจ ขนาดว่าพี่สุเมธที่ดู โทษนะครับ เจียมเนื้อเจียมตัวมาตลอด ยังบอกว่าแบบ "ไอ้ห่า มึงต้องชิงแชมป์สายแล้ว อี Dak" <laughs>
คือถ้ามันไม่ได้เนี่ยนะ Dak ก็ยังจมธรณีอยู่เหมือนเดิม คนก็ยังมองว่ามันก็ยังได้แค่นี้แหละ
ใช่
มันไม่ได้ดีไปกว่านี้
อืม นะครับ
ต่อให้สถิติจะสวยหรู หรือแม้กระทั่งนะ ต่อให้ Dak ได้ เอ็ม วี พี นะ แต่ถ้าแดก
อืม
ไปแพ้ในเกม Divisional Playoff ก็จบ คนก็ยังมองว่าแดกก็คือแดก
ครับ
มันไม่ดีกว่านี้แล้วล่ะ
อืม นะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวไงว่ากันนะครับ แล้วกับเกมคู่นี้นะครับพี่สุเมธ เกมที่เจอกับทางด้านของ Bills ซึ่งต้องการจะรักษาฟอร์มตัวเองเอาไว้นะครับ ให้ได้เข้าสู่รอบ Play-off แบบสบายใจมากกว่านี้อีกสักหน่อย พี่สุเมธมองว่ามันเป็นเกมที่หนักขนาดไหนครับ ในการเจอกันของทั้ง สอง ทีมคู่นี้ครับ
คือ Buffalo Bills เนี่ย ตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าทุกเกมที่เหลือ ก็คือนับตั้งแต่ในสัปดาห์นี้เป็นต้นไปเป็น
เหมือน Play-off อา
Play-off ทุกเกม เพราะอะไรเพราะตอนนี้
ครับ
Bills ชนะ เจ็ด แพ้ หก คือทีมที่จะเข้า
อืม
Play-off ได้เนี่ย ต้องอย่างน้อยๆเนี่ยนะ ต้องไม่แพ้
สิบไหม?
ไม่ ต้องไม่แพ้เกินกว่า แปด เกม
อ๋อ โอเค
นั่นก็หมายถึงตอนนี้โควต้าของ
โอเค
Bills เนี่ย เหลือแพ้อีกแค่ สอง เกมเองนะ
ครับ
และเกมที่จะต้องเจอต่อไปเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยนะของ
อืม ๆ
Buffalo Bills อย่างเช่นในสัปดาห์นี้
ครับ
นั่นก็หมายถึงว่าถ้าจะเข้ารอบได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องชนะตั้งแต่ในเกมนี้เลยอะสำหรับ Buffalo Bills
ครับ อืม
เพื่อการันตีว่าโอกาสจะเข้ารอบยังพอมีอยู่
นะครับผม Cowboys จะสามารถผ่าน Bills ได้ไหม เพราะ Bills เขาก็คง เขาก็คง happy แหละ เขาอุตส่าห์ชนะ เค ซี มาได้นะครับ รวมทั้งเหล่าผู้สันทัดกรณีก็มองว่าเกมนี้เนี่ยแม่ง ห้าสิบห้าสิบ เลย รักใครก็เอาคนนั้นนะครับ
คือ Bills เล่นในบ้านเนี่ย ตอนนี้เป็นต่อคาวบอยล่าสุดเนี่ยจะรู้สึกว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสักสองแต้มนะ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐาน
อืม
เพราะว่าทีมที่เป็นเจ้าบ้านส่วนใหญ่เนี่ยถ้าฝีมือเท่ากันเนี่ยเขามักจะให้เจ้าบ้านเนี่ยเป็นต่อประมาณสักสามแต้ม เพราะด้วยความเป็นเจ้าบ้าน
ครับ
แต่เนื่องจากเกมเนี้ยเขาก็มองว่าคาวบอยเองก็กำลังมาแรง ส่วนบิลเองเนี่ยก็เล่นในบ้าน
อืม
ก็เป็นเกมที่ must win ที่ต้องชนะ มันก็เลยทำให้สูสี จุดที่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้บิลจะมีโอกาสชนะคาวบอยได้ก็คือจะต้องเล่นไม่ผิดพลาด เพราะปีนี้จุดอ่อนของบิลอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นทีมที่เสีย turnover เยอะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างอาเลนเองเนี่ยเสีย intercept ไปแล้วถึง สิบสี่ ครั้ง แล้วทำสถิติคือเสียอย่างน้อยๆหนึ่ง
อือฮึ
intercept ติดต่อมา เก้า นัดแล้วอ่ะ
อืม
คือการที่เจอกับทีมแบบคาวบอยถ้าต้องมานั่งดวลกันเนี่ย
อือ ๆ
ถ้าเกิดไปเสียแต้มต่อโดยการที่ไปเสีย turnover อย่างเช่น intercept แล้วก็กลายเป็น intercept แบบ pick six ด้วยนะ อย่าลืมว่าเดรอนแบรนด์ของคาวบอยก็ขึ้นชื่อนะในเรื่องการ
<chuckles>
pick six อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยู่ๆบุกมาเอาแล้วโดน
ครับ
pick six หรือว่าบุกมาแล้วไป fumble อะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ทรงเกมเสีย เพราะนั้น Bills ต้องเล่นให้ละเอียดต้องเล่นให้เนียนอย่าผิดพลาดนะครับแล้วเกมรุกเนี่ยต้องทำให้ดีโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องการวิ่ง
อือฮึ
เพราะปีนี้เกมการวิ่งของทีม Bills ไม่ค่อยดี ต้องอาศัยการขว้างเยอะ
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลตอบรับกันว่าทำไมทำให้ปีนี้อเลนกลายเป็น quarterback ที่ขว้าง intercept เยอะ
ก็เดี๋ยวไงมาวัดกันนะครับ ฟังดูแล้วก็น่าจะ น่าจะ น่าจะพี่สุเมธก็คงเลือก Cowboys นั่นแหละ
<chuckles>
<laughs> นั่นคือคู่แรกที่ผ่านพ้นไปนะครับ
ครับ
เราเวลาไล่หลังมาแล้วนะฮะ ดังนั้นเราไปต่อกันอีกหนึ่งเกมนะครับพี่สุเมธครับ นั่นก็คือ Ravens ครับ
ครับ
พบกับ Jaguars ครับพี่สุเมธครับ
คือสองทีมไม่ว่าจะเป็น Ravens แล้วก็ Jaguars เนี่ยเนี่ยตอนนี้นำกลุ่มโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
แต่จากัวเนี่ยต้องถือว่าสะดุดนะ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ย
อืม
หกสอง สตาร์ทถือว่าโอเค
ครับ
แต่ ห้า นัดหลังเนี่ยเริ่มแผ่ว เพราะว่าแพ้ สาม จาก ห้า นัด และที่สำคัญคือแพ้มา สอง นัดติด ส่วนที่สำคัญก็คือว่าการบาดเจ็บของเทรเวอร์ ลอเรนซ์ที่บริเวณข้อเท้าเนี่ยมันส่งผลใน สอง เกมหลัง
อืม
แล้วถ้ายังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้สะดุดได้เหมือนกัน คือเกมรุกเนี่ยจุดเด่นของจากัวที่ผ่านมาก็คือการขว้าง
ครับ
อย่างที่บอกว่าถ้าลอเรนซ์เจ็บเนี่ยมันจะกระทบตรงนี้ด้วย เพราะว่าเกมวิ่งเนี่ยยังถือว่ายังไม่ค่อยน่าไว้วางใจ
อืม
แล้วก็ยังเป็นทีมที่ไม่ได้ต่างจากบิลส์ในเรื่องของการเสีย turnover เหมือนกันนะ แล้วก็จุดที่เสียเยอะมากของทางจากัวคือการเสีย
ครับ
fumble เสียไปถึง สิบสองครั้ง
อืม
แล้วก็โดนไปอีกสิบ
ครับ
intercept ก็ถือว่าเสีย turnover เยอะในเกมบุก
ครับ อืม จริง ๆ แล้วเนี่ยก็ฟังดูแล้วผมก็ Jaguars ผมก็รู้สึกว่าก็เป็นทีมแบบนี้แหละนะครับ ยิ่ง quarterback เจ็บบ้างไม่เจ็บบ้างแบบนี้ด้วยนะ แต่ว่า หนึ่ง ทีมที่ผมค่อนข้างแปลกใจที่พวกเขากลับขึ้นมามีลุ้นได้ แล้วก็ชนะ สิบ เกมไปแล้วด้วย นั่นก็คือ Ravens เสียมากกว่าครับพี่สุเมธครับ
พี่บอกว่าให้จับตาดู Ravens เพราะปีนี้
ครับ
Ravens เองเนี่ยมาแรงเลยนะ ตั้งแต่ในช่วงสัปดาห์ที่ ห้า เป็นต้นมาเนี่ย เพราะว่า แปด นัดหลังสุดเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็ชนะมา สาม นัดติด จุดเด่นแน่นอนคือทีมอย่าง Ravens เองเนี่ยมีทั้งตัววิ่งที่โอเค มี quarterback อย่างลามาแจ็กสันที่ทั้งวิ่งเองก็ยอดเยี่ยม แล้วก็การขว้างปีนี้ก็ดูนิ่งขึ้น ทำได้ดีขึ้น ก็เลยทำให้เป็นจุดเด่นเพราะว่าจุดเด่นในที่ผ่านมาของทีมอย่าง Ravens เองคือการวิ่งอันดับที่หนึ่งของลีก เฉลี่ยต่อเกมเนี่ยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง หลาต่อเกม แล้วก็เป็นทีมที่ทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมก็ถือว่าเยอะนะ
ครับ
ประมาณ ยี่สิบแปด แต้มต่อเกม เพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
มันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยส่งเกมกำลังไปได้สวยในเกมรุก แล้วเกมรับก็ไม่ธรรมดา เพราะเกมรับอย่างของ Ravens เองเนี่ย sack คู่แข่งเก่งมากนะ เป็นอันดับหนึ่งของลีก คือทำไปทั้งหมดเนี่ย สี่สิบเก้า ครั้ง ซึ่งตรงนี้มันทำให้ทีมรุกก็โอเค เกมรับก็เหนียวแน่น กดดันฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะ quarterback ได้ดี ก็เลยทำให้ส่งเกมของ Ravens เนี่ยน่ากลัว
แล้วคู่นี้พอมาเจอกันพี่สุเมธมองซ้ายมองขวาแล้วหันไปทางไหนครับ
ครับ คือพี่ยังเชื่อว่าจะเป็น Ravens นะ ที่น่าจะยังดูดีกว่า
ครับ คู่สุดท้ายนะครับ เราไปดูศึกพลังนกกันครับพี่สุเมธครับ ซึ่งตามโลโก้แล้วเนี่ยแม่งหันหน้าออกกันด้วยนะครับ
ครับ
<laughs> Eagles เจอกับ Seahawks ครับพี่สุเมธครับ ทีมที่ดูจะตุปัดตุเป๋มาทั้งสองทีมมาเจอกัน
ครับ คืออย่าง Eagles เองเนี่ยจากเดิมที่เป็นทีม seed หนึ่งเนี่ยพอแพ้ Cowboys ก็เลยร่วงมานิดนึงแต่อย่างน้อยๆเนี่ยทีมก็ยังถือว่ามีศักยภาพนะแม้ว่าในช่วงสองนัดหลังเนี่ยจะแพ้ติดต่อกันซึ่งเป็นครั้งแรกของฤดูกาลที่โดนแบบนั้นแต่เนื่องจากว่าโปรแกรมที่ไม่ถือว่าโหดนักในเกมที่เหลือของ Eagles เนี่ยก็เลยอย่างน้อยๆเนี่ยทำให้พวกเขายังมีโอกาสที่จะยังเป็นแชมป์กลุ่มในกลุ่มของทาง
ครับ
เอ็นเอฟ
อืม
ซี ตะวันออกได้ไม่ยากนักถ้าเทียบกับโปรแกรมของ Cowboys ที่ยากกว่าเนี่ยส่วนทาง Seahawks เองเนี่ยจากเดิมที่เริ่มต้นฤดูกาลสวยๆนะชนะหกแพ้สามเนี่ยแต่ปรากฏว่าอยู่ๆฟอร์มหลุดแพ้มาสี่นัดติดก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้โอกาสเข้ารอบเนี่ยถือว่าหืดจับเหมือนกันเพราะเขาอยู่เพียงแค่อันดับที่สามในกลุ่มของ
ครับ อืม
เอ็น เอฟ ซี ตะวันตกเป็นรองแม้กระทั่งทีม Rams แม้ว่าผลงานจะเท่ากันแต่ว่าผลงานในกลุ่มเนี่ยถ้าเทียบแล้วเนี่ยกลายเป็น Rams เหนือกว่าเขาก็เลยอยู่แค่อันดับที่สามโอกาสเข้ารอบเนี่ยถือว่าลำบากเหมือนกันถ้าเกมนี้แพ้อีกด้วยเนี่ยเท่ากับว่าโอกาสยากแล้วอย่างที่พี่เคยบอกไว้ว่าทีมที่แพ้ถึงแปดนัดแล้วเนี่ยโอกาสจะเข้ารอบเนี่ยมันจะยากเพราะถึงแม้ว่าจะมีผลงานเท่ากับทีมอื่นๆที่ชนะแพ้เท่ากันแต่ถ้าไปเทียบดูผลต่างระหว่างการที่แพ้ชนะในกลุ่มหรือว่าในดิวิชั่นเนี่ยอาจจะสู้เขาไม่ได้
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเกมนี้
อืม
Seahawks เหมือนกับว่าเป็นเกมเพลย์ออฟคล้ายๆกับ Buffalo Bills เหมือนกันคือต้องชนะแหละหาวิธียังไงก็ต้องพยายามชนะให้ได้คือฟอร์มอะยังไง Eagles ดูเหนือกว่า
ครับ อืม อืม
Seahawks เพราะ Seahawks เองเนี่ยสัปดาห์นี้ยังไม่แน่ใจเลยนะแนวโน้มน่าจะไม่ใช่ด้วยก็คือ
ครับ
Geno Smith เนี่ยยังมีอาการบาดมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณขาหนีบซึ่ง
อืม ครับ
จากการบาดเจ็บแบบนี้ปกติแล้วเนี่ยจะต้องพักประมาณสักสองวีค
อืม ครับ อืม
นั่นก็หมายถึงว่าในสัปดาห์นี้น่าจะลงไม่ได้
อืม ดังนั้นเกมนี้ก็น่าจะกลับมาสู่ความเก่งกาจอันเป็นปกติของ
อืม
Eagles ได้แล้ว ถูกไหมครับพี่สุเมธ เมื่อพี่สุเมธพูดอย่างนี้
คือ Eagles เองเนี่ยถ้าเราดูไม่นับสองเกมหลังสุดนะซึ่งอาจจะมีให้เห็นว่าโอเคยังมีข้อผิดพลาดยังมี
ครับ
turnover โดยเฉพาะยิ่งเกมที่เจอ Cowboys เสียไปสาม
อืม
fumble ซึ่งมันเป็น fumble สำคัญเลยนะเป็นช่วงจังหวะที่กำลังบุกเข้าไปทำแต้มเนี่ยอยู่ๆไป
ครับ
fumble เสียการครองบอลถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มแล้วพี่เชื่อว่า Eagles เนี่ยเหนือกว่าทั้งรุกทั้งรับ coaching เองจะว่าไปแล้วเนี่ยแม้ว่าจะมีหัวหน้าโค้ชที่ประสบการณ์อาจจะดูน้อยกว่าพีทแคโรลของ Seahawks แต่นิกเซอร์นี่เองก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถในการที่จะกระตุ้นลูกทีมแล้วก็น่าจะพาทีมเนี่ยกลับเข้าสู่ทางที่เก่งในช่วงที่ผ่านมาได้เพราะฉะนั้นพี่มองว่าเกมนี้ยังไง
อืม อืม
Eagles ก็น่าจะดูเหนือกว่า
และนี่คือทั้งหมดนะครับใน Preview สาม คู่ของเราแต่รายการยังไม่จบนะครับ เพราะว่าช่วงต่อไปของเราก็คือ
ครับ
ผมมาอยู่ในช่องเล็กๆที่เป็นช่องประจำของผมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ดังนั้นผมจะถามอย่างรวดเร็ว
<laughs>
เริ่มคู่แรกนะครับ Bears กับ Browns ครับ
บราวน์ครับ
Buccaneers Packers ครับ
Packers ครับ
คู่ต่อไปครับ Texans กับ Titans ครับ
Texans ครับ
เฮ้ย ไม่เชื่อบารมีอุตส่าห์ชนะ Dolphins มาให้ดู
คือ Dolphins เนี่ยมีคนก็สงสัยเหมือนกันว่านำ
<laughs>
สิบสี่แต้มเหลือ
เออ
สาม นาทีแพ้ได้ยังไง
เฮ้ย Vegas Call เหรอ <laughs> นะครับ
<laughs>
Jets กับ Dolphins ครับ
อ่าฮะ Dolphins ครับ
Chiefs กับ Patriots โอ้โฮ เละละมึง
โอ้โห
<laughs>
เค ซี ถ้าแพ้ Patriots ก็โอกาสที่จะเป็นแชมป์กลุ่มก็คงจะหลุดลอยแล้ว เพราะฉะนั้น เคซี
อืม
ครับ
Giants กับ Saints
Saints ครับ
ไปต่อนะครับ ต่อจาก Saints แล้วเราจะไปที่ Falcons กับ Panthers ครับ
Falcons ครับ
Commanders กับ Rams ครับ
Rams ครับ
Niners จะมีสะดุดกับ Cardinals ไหมครับ
โอ้ ตอนนี้เป็นฤดูการเก็บนกของทางทีม Niners นกมาแต่ละตัวนี่โดนพี่แกสอยร่วงตลอด
อา
เพราะฉะนั้น Cardinals ไม่น่าจะรอดครับ
ครับ Cowboys กับ Bills ครับ ยืนยันที่
Cowboys ครับ
ครับผม แล้วก็ Ravens กับ Jaguars ครับ
Ravens ครับ
ปิดท้าย Eagles กับ Seahawks ครับ
Eagles ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดในรายการของเรานะครับ Tocktum Talk อยู่กับคุณมาจนถึงสัปดาห์ที่ สิบห้า แล้วนะครับ ยังไงซะเราตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เจอกันเนี่ยสัปดาห์หนึ่ง สอง อี พี นะครับ ที่เจอกับพี่สุเมธด้วย แล้วก็ หนึ่ง ไลฟ์ในคืนวันพฤหัส สองทุ่มนะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดใน อี พี นี้นะครับ ไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับ Tocktum Talk ลาแล้วครับ